สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ว่าพอกับมาดามคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของอปอยเปตเด้อค่ะ ที่ เอฟ ซี ถามหาเนาะว่าออยปอเปตอปอยเปตพ่อแม่พี่น้องเบาไปเบามา สละอสละออยสิออกบ่ทอกันละเด้อมาดามก็แห่งอ่านผิดอ่านถูกต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอ้าอ่านผิดอ่านถูกอย่าว่ากันขอแต่ว่าเลขเขาสามตัวตรงตรงตดตดไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสามตัวดีก็สองตัวมาไปติดตามชมด้วยกันว่าของอปอยเปตเข้ายังไงสามตัวตดสองตัวบนสองตัวล่างนะคะแตกสุดๆมาวางทางช่องของมาดามแค่เป็นครั้งที่สองเนาะค่ะเนาะ มีใครได้ใครตามไหมเนาะ แต่ถ้ายังไม่มีใครได้ใครตามเรามาลองติดตามชมใหม่เนาะว่าของอปอยเป็ดจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหม เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆเลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณอปอยเป็ดหลายๆเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงไทยกับลาวมีทั้งล่อเรือและล่อลิงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอา ฟังใดก็ฟังฟังบ่ใดก็ไปน้ำกันคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะอ่ากราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านคือกันเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตามชมทางช่อง
ค่ะนี่ก็จะเป็นของอปอยเปตนะคะ ขึ้นเวทีครั้งที่สองเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใด ขึ้นเวทีครั้งที่สองแตกสลุยเลยเนาะค่ะเนาะ แตกกระจุยกระจายเลยนะคะ เข้าไปทั้งบนและล่าง เข้าไปบนตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับ เข้าล่างไปตัวกลับ แล้วก็สามตัวตด เข้าไปเต็มๆถ้าใครกลับก็โอ้ยสุดยอดพ่อแม่พี่น้องแต่ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครตามของอปอยเปตเมื่อวานคอมเมนต์มาในเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ามี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์อยู่เนาะก่อนจะลงคลิป ไป สรุปเมื่อวานเมื่อวันซืนบอกว่า ของอปอยเปตเด้อเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นมีเขามาคอมเมนต์อยู่ได้บ่เนาะค่ะได้บ่เนาะคันได้ก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ใดอยากมีน้ำจกน้ำใจ น้ำชากาแฟก็สามารถทักเข้ามาหามาดามได้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ของซองสุวรรณก็เหมือนกันเนาะค่ะของซองสุวรรณถือว่าเดินดีสุดๆถ้าผู้ใดมีน้ำมกน้ำใจก็อยากแบ่งปันก็สามารถ แบ่งมาได้เนาะค่ะเนาะ เอาเบา ให้กันฟังเนาะค่ะอันนี้จะเป็นของงวดแรกของอปอยเปตเข้าไปแต่ตัวรูดเนาะค่ะงวดแรกเนาะค่ะเนาะ งวดแรกเข้าไปตัวรูดนะคะจับคู่ให้เฉียดมากเนาะ มีค่ะแต่ว่าอยู่ข้างหน้าเนาะ แล้วงวดที่สองแตกกระจุยบ่มีประวัติหลายดอกพ่อแม่พี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่อยากดูประวัติเท่าไหร่เนาะค่ะอยากดูตัวใหม่ไปเลยมันบ่แม่นดอกพ่อแม่พี่น้องเฮาต้องเบิ่งประวัติไปนำเนาะ จะได้เอาไว้เปรียบเทียบเนาะ ถ้าเดินบ่ดีมีแต่ตัวใหม่ไปเลยบ่ฮู้เด้อว่าเพิ่นเดินดีบ่ เป็นตาตามบ่เนาะค่ะเนาะ เฮาต้องให้เบิ่งประวัตินำ แต่ประวัติของอปอยเปตที่ส่งมาให้มาดามดูก่อนหน้าที่จะเอามาลงเวที หลายงวดมาก มาดามก็มองอยู่ก็เคยเห็นว่าเดินดี ก็เลยทักไปว่าอ้าวโอเคเดี๋ยวจะลงให้ เพิ่นก็เลยให้มานี่แค่สองงวดแตกเลยค่ะงวดที่สอง เข้าบนล่างแตกสามตัวเลยเนาะอปอยเปตให้ตัวไหนให้ยังไงมาติดตามชมเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามาดามบ่เคยกักเลขดอกเพราะว่าได้มาส่งให้เลยแล้วก็ให้ดูก่อนด้วยสำหรับคนที่เร่งรีบไปทำมาหากินไปทำงานทำการเนาะ อันที่จริงแล้วเพิ่นเสเบิ่งซุ่มเพิ่นเข้าซะก่อนเด้เพิ่นจังเสเบิ่งตัวนี้เนาะ มาดามให้เบิ่งก่อนเลยค่ะเอาให้ถูกใจ เอฟ ซี ของมาดามไปเลยเนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะนี่จะเป็นของอปอยเปตเนาะอปอยเปตให้มางวดวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูดบนล่างสี่กับหก สองตัวแปดหาง หกสี่ หกแปดหกสาม แปดสอง หกสอง สี่สามแปดสี่สองสามนะคะ เบิ้ลก็จะเป็นหกหกสี่สี่ สามตัวสามหาง เอาเพิ่นบ่ให้สี่ตัวมาบอกพ่อแม่พี่น้องหรือแม่นมาดามเขียนผิดบ่ เบิ่งก่อนเด้อค่ะ เอาเพิ่นบ่ให้มาอีหลีพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบ่ให้มาอีหลีจ้ะเพิ่นให้มาเท่านี้เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าทุกครั้งจะให้สี่ตัวมาเนาะ อันนี้เพิ่นให้มาเท่านี้เด้อค่ะ เพิ่นให้มาแค่นี้เนาะค่ะเนาะ เมื่อวานมาดามก็ได้ส่งให้ดูเนาะค่ะนี่ ส่งให้เพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าคนเพิ่นให้มาเนาะนี่จะเป็นงวดนี้เนาะงวดที่ที่ถูกแตกสามตัวเนาะ ถือว่าเพิ่นหมานค่ะหมานหมาน เพิ่นหมานค่ะเพิ่นให้เพิ่น เพิ่นก็ เพิ่นก็ได้ทั้งสามตัวสี่ตัวเนาะค่ะเนาะอ่ะดีใจน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ตามวันนี้จับตามองแล้วก็ ลองดูเนาะค่ะเนาะ อ่ะแคปหน้าจอตัวเน้นตัวเจาะนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ หกสี่หกสาม สี่สาม สองสามสามตัวเน้นสองหางหกสามสอง สองสามสี่นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอปอยเปตเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณอปอยเปตเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง แล้วคลิปต่อไปจะเป็นของเลขมีที่มาด้วยค่ะ ของเลขมีที่มาเข้าไปเต็มเต็มตัวเน้นตัวเจาะ แปดสี่ สี่แปด กลับมาผงาดอีกแล้วนะคะแล้วก็ฮานอยของเขาแตกสลุยนะคะ สำหรับคนที่ชอบไปฮานอยเข้าไปติดตามชมได้ลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะ ฮานอยจะอยู่ในช่องของมาดามชาแนลเด้อค่ะจะมีลาวพัฒนาฮานอยทุกวันแล้วก็ รัฐบาลไทยแจมแจมกันไปนั่นเนาะค่ะเนาะแต่ช่องมาดามคำนวณสองจะมีแต่ลาวแล้วก็รัฐบาลไทยรัฐบาลไทยยังบ่ได้ลงให้หลายคนอยู่เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ของซองสุวรรณพ่อแม่พี่น้องลงคลิปให้แล้วค่ะทั้งสองช่องเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชมเด้อค่ะของซองสุวรรณเข้าสามตัวตรงๆสองสี่แปด แล้วก็สองตัวบนสี่แปดตรงๆแบบไม่ต้องกลับแค่หกหางนะคะ แล้วตัววิ่งตัวรูดมาทั้งบนและล่างแตกกระจุย ถ้าผู้ใดรูดไหลวิ่งเนาะค่ะเนาะสายวิ่งสายรูด ลงคลิปให้แล้วเข้าไปติดตามชม แล้วสำหรับแฟนคลับของเซียนหนุ่ม ที่ยังรอคอยอยู่ เดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะเพราะว่าของเซียนหนุ่มถือว่ายังผ่านเนาะตัวรูดยังมาทั้งบนและล่างนะคะ จับคู่ให้เฉียดมาก เฉียดมากค่ะสี่เก้า สี่หนึ่งออกสี่แปดออกสี่สอง ลักมาตรงลักเนาะค่ะเนาะ ให้วิจัยสู่ฟังในเด้อค่ะสำหรับ เอฟ ซี ที่ ว่าทำไมเอาแต่ของเก่า คือบางท่านเพิ่นเพิ่งเข้ามาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ บางท่านบางคนเพิ่งจะได้ดู อาจจะบ่เห็นคลิปแรกที่มาดามลงไป อาจจะบ่เห็นคลิปที่สองที่มาดามลงไป อาจจะมาเห็นคลิปสุดท้ายก็เป็นไปได้เนาะค่ะเนาะอ่ะ จังใดก็กราบขอบุญขอบคุณสู่หน้าสู่ตาละค่ะกราบขอบบุญขอบคุณเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม แล้วก็คอมเมนต์ดีๆ ให้กำลังใจกับมาดามเนาะค่ะเนาะกว่าจะได้ตัวเลขแนวทางมาก็ปากเปียกปากแฉะอยู่เด้อพ่อแม่พี่น้อง บ่อยากเว้าถึงสิบนาทีดอกแต่ว่า YouTube เพิ่นบ่ให้เนาะค่ะเนาะ ถ้าเว้าบ่ถึงสิบนาทีเพิ่นก็บ่ให้มาดามก็จะมานั่งปากเปียกปากแฉะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปนำกัน อย่าว่าเว้าหลายเด้ออย่าว่าเว้ายาว สู่ผู้สู่คนเอาใจตรงกันเนาะค่ะเนาะ เอาคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี ถ้าใครเข้ามาเห็นคลิปนี้ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกลาวพัฒนาในงวดวันที่ ยี่สิบหก ที่จะถึงนี้เด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ